สองพัน เค เอ็ม สองจุดศูนย์ นะครับ จาก XTEP จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ แดนมาหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบหน่อยสิ เจ้าตัวรองเท้าจาก XTEP คู่นี้นะครับ สองพัน เค เอ็ม สองจุดศูนย์ นะครับ จริงๆมันออกรุ่น สามจุดศูนย์ มาแล้วนะ ผมเพิ่งจะได้มีโอกาสรีวิว สองจุดศูนย์ นะครับเพื่อนๆครับ ก็ไปเร็วๆกันเลยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าคู่นี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสทดลองใส่มันแล้วนะครับ จุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เค เอ็ม สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ โฟมเป็น XTEP Ace นะครับ นี่ แล้วก็มี Airfoil ที พี ยู อยู่ด้วยนะครับ Airfoil ที พี ยู อยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ไง นี่ ตรงนี้ เป็นแกนด้านหลังตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับ Heel Counter แต่มันมีเสริมเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแผ่นอยู่ซ่อนอยู่ด้านในด้วยนะครับ นี่คือ Airfoil ที พี ยู นะครับ ชื่อว่า เอ็กซ์ เอส ซี เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ซี เอส ออกเสียงยากจัง แล้วก็โฟมบอกไปแล้วนะ เป็น XTEP Ace นะครับ ขึ้นรูปมาจาก อี ที พี ยู นะครับ น้ำหนักคู่นี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด กรัม ในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ ส้นเท้าสูง ยี่สิบสี่ หน้าเท้าสูง สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ drop อยู่ที่ หกจุดห้า ราคาขายเปิดอยู่ที่ ตอนนี้ขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย แถวๆนี้แหละ ถ้าเพื่อนได้แพงกว่านี้ไม่ต้องซื้อนะครับ ราคาประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ใส่โค้ดส่วนลดแล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆก่อนหน่อยนะ ว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ รอบข้อเท้าตรงนี้บุนุ่ม และสัมผัสเนี่ย มันมีความพรีเมียมมากๆเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยดูสิ จับแล้วแบบ เฮ้ย feel มันดีมากๆนะครับ แล้วก็บริเวณเอ็นร้อยหวายตรงนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะจะงอยออกด้วยนะครับ เพื่อให้เรานั้นใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นนะครับ มี pull tab แบบนี้ด้วยนะครับ ใส่ง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ลิ้นรองเท้า บุนุ่มนะ มันเป็นรองเท้าสำหรับ Daily Trainer ใส่ซ้อมระยะไกลก็ได้นะครับ ใส่วิ่ง Easy ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องทำให้ให้เรารู้สึกว่าการใส่รองเท้าเนี่ยมันสะดวกสบายมากที่สุดนะครับ หน้าผ้าก็เป็นเมจบางๆ แต่ไม่ได้บางโปร่งจนถึงเห็น insole ด้านในนะ insole ถอดได้ไหม พยายามอยู่ ถอดได้นะครับ insole ด้านในถอดได้นะครับ เป็น Soft Pad Light Plus นี่ Soft Pad Light Plus ไม่เคยพูดถึง insole ด้านในเลยนะว่ามีอยู่ด้วย และมีชื่อด้วย Soft Pad Light Plus นะครับ อ้าว เนี่ย ตรงนี้ นี่ไงที่ผมบอกว่ามันมีแกน แกนพลาสติกเป็นแผ่นอยู่นะครับ ซึ่งมันมีแผ่นอยู่ประมาณเนี้ยครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเห็นชัดเลย แกนตรงนี้นะครับ ก็เสริมเติมเรื่องความมั่นคง ไม่ได้เน้นเรื่องการตอบสนองอะไรที่โดดเด้งมากเหมือนใส่พวกเหมือนเป็นพวกแผ่นคาร์บอนนะครับ มันเป็นแผ่นไนลอนธรรมดานะครับ ก็ feeling ครับของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใส่คู่นี้ XTEP สองพัน เค เอ็ม สองจุดศูนย์ นะครับ ใส่วิ่ง Easy ธรรมดาเนี่ย feeling ของโฟมก็นุ่มสบายดี แต่ก็ไม่ได้มีการตอบสนองอะไรที่มันโดดเด้งชัดเจนมากนะ คือถ้าไปเทียบกับตัว สองหกศูนย์ เอ็กซ์ อะไรเงี้ย พวกนั้นคู่นั้นเนี่ยมันมีคาร์บอนอยู่ด้วย มันก็ตอบสนองได้ดีมากกว่านะครับ คู่นี้ก็จะออกเป็นแนวแบบนุ่มๆแน่นๆนะ แต่ก็ไม่ได้นุ่มยวบจน control ยากนะครับเพื่อนๆ เพราะนั้นถ้าจะให้แนะนำนะครับว่า สองพัน เค เอ็ม สองจุดศูนย์ คู่นี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ มือใหม่แน่นอนอยากได้รองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่งที่ราคาไม่แรงนะครับ ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย แถวๆเนี้ยโฟมที่นุ่มกำลังดี ไม่ได้แข็งมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ไม่ได้ need เรื่องความเร็วที่จะต้องโอ้วิ่งแบบปี๊ดป๊าดนะฮะ ต้องตอบสนองดีๆ เด้งแรงๆเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ก็แนะนำคู่นี้ได้เลยนะ เป็นมือใหม่ใส่ได้สบายๆ ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะหารองเอ่อรองเท้า Recovery ราคาไม่แพงมากนะ ผมคิดว่าคู่นี้ก็ยังพอตอบโจทย์ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รองเท้าแบบซ้อมทำความเร็วนะครับ กดเป็นมามีการตอบสนองดีๆนะครับ ให้ข้ามคู่นี้ไป ไปเลือก XTEP พวก สองหกศูนย์ เอ็กซ์ คู่นี้น่าจะดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ ทั้งหมดก็คือความคิดเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้นะครับ XTEP สองพัน เค เอ็ม สองจุดศูนย์ ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ใครเป็นแฟน XTEP แล้วใส่คู่นี้อยู่มาตั้งแต่รุ่นแรก รุ่นที่สอง แล้วหรือซื้อรุ่นสามมาใส่แล้วนะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยกันแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับ และสุดท้ายก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย